แช่แข็งมัน
An ally has been defeated.
โอ๊ยโอ้ยมันหลบได้เฮ้ยแต่หนีกูไม่ได้หรอกนะ
You have defeated an enemy.
เฮ้ยมันแช่แข็งแช่แข็งกูลืมดู
Ultimate.
เอ้ยเอ้ยตัวที่สอง
Double kill.
เฮ้ยเอ้ยดาซี่ อ้าวอ้าวกูได้เกาะนะเว้ย เฮ้ยรอเลี้ยวรอเลี้ยว หิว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 แจกอั่งเปา
Welcome to Arena of Valor.
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้คุณอยู่กับผม SlimeZac
Prepare to engage.
วันนี้เรามาอยู่กันในเกม อาร์โอ วี กันอีกเช่นเคยนะครับ
On my way.
Pick your battles
ตัวละครที่ผมจะเล่นในวันนี้คือแวน
wisely.
วันนี้เรามาแจกอั่งเปาย้อนหลัง
I've got my ways.
เอ้ยเอ้ยมันจะมันจะนั้น เออเออเออ มาช่วยหน่อย รอแย่งนกรอแย่งนก โอเคได้นกครับ
One shot,
แจ็คถอยแจ็คถอย
one kill.
โอ้มันโดนปิดล้อมแจ็คโดนปิดล้อม
First blood.
เออเออ ถอยละ ยิงเอามัน
An enemy has been defeated.
นั้น ตัดสตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้วรอเลี้ยวไม่ ไม่ โอ้รอด รอดว่ะรอดว่ะ เอาใหม่เอาใหม่
Oh man, that's the stuff!
แก๊กไปอยู่กับ เตียวเซียนทำไมเนี่ยมาช่วยกูสิ มึงเป็นคู่กันอ่ะ
Dragon and Slayer have appeared.
น่ะน่ะน่ะ
Retreat!
Always one step ahead.
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน เอ้า เฮ้ยลิงนี่
Don't worry, I've got my ways.
เฮ้ยส ตัน ไป เฮ้ยอดูอินอดูอิน ดึงแก๊กดึงแก๊กดึงอย่างนั้นสตัน อังเปาไปกินซะ
You have defeated an enemy.
เอ้ยเจอกูแจกอังเปาไว้
An enemy has been defeated.
เฮ้ยดาซี่ดาซี่ เอาป้อมมาป้อม เออ เอ้ยเอ้ยกูได้กูได้กูได้
You have defeated an enemy.
ยอด เออเฮ้ยลาวิวมา อังเปา อังเปา โอ้
You have been defeated.
แจ็คมันไปไหนเนี่ย โอ้แจ็ค
Mina ona paparan iba bana.
On my way!
ช่วยก่อน
Pick your battles wisely.
เออแจ็คไปรอตีนมาแล้ว แช่แข็งมัน แช่แข็งมัน
An ally has been defeated.
โอ้ยโอ้ยมันหลบได้เฮ้ยแต่หนีกูไม่ได้หรอกนะ อื ม
You have defeated an enemy.
เฮ้ยมันแช่แข็งแช่แข็งกูลืมดู
Ultimate.
เอ้ยเอ้ยตัวที่สอง
Double kill.
มาสิมาสิ มาสินะจริงก็มา
Slayer has been defeated.
เฮ้ยแม็ก ตาน
Keep an eye
ถึงไหมถึงไหมเอ้ยนะตาน
That's the stuff.
แจกกระเป๋า ไม่กูหนีหรอก เอ้ยไม่หนีหรอกเว้ยเอ้ยดาซี่
Ultimate.
อ้าวอ้าวกูได้เกาะนะเว้ย เฮ้ยรอเลี้ยวรอเลี้ยว หิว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 แจกอั่งเปา มาสิวะมาสิวะเกือบตายที่
Onslaught.
รอ รอกลับบ้าน ป้อมยังไม่แตกเลยพวกมึงใส่กันแล้ว
Always one step ahead.
An ally has been defeated. Enemy double kill.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนขี้
One shot, one kill.
โอ้ยไม่โดนนะน น ไอ้จูเจอกูแจกอั่งเปาไปไอ้เหี้ยกับตายละ
Bloodbath.
กลับบ้านกลับบ้าน
An enemy has been defeated.
เอา เอ้ยมันเห็นได้ไงวะ
Shut down.
Didn't see that coming.
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งมัน cancel ได้ cancel กูเฉยเลย พวกมึงได้คิวกันบ้างไหมเนี่ย พวกมึงเป็นผัวเมียกันใช่ไหมเนี่ย เหี้ยอยู่ด้วยกันเนี่ย
Shunizu Baha.
กูขอทำป้อมแตกสักป้อมได้ไหมเนี่ยมันแตกมากไหมเนี่ยป้อมเนี่ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ซินได้คิวอ่ะ เฮ้ยเตียวเซี่ยง
Don't worry.
หลบหลบหลบ โอ้ยมาเยอะมาเยอะมาเยอะ
Got my ways.
แช่แข็งมาสิแช่แข็งมัน เฮ้ยกูเกือบตายกูเกือบตาย หิว
An enemy has been defeated.
ทีมสนับสนุนทีมสนับสนุน
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเกือบตาย ป้อมก่อน
Your team has destroyed a tower.
เอาไปละ
Dragon and Slayer have evolved.
Your team has destroyed a tower.
Always one step ahead.
ถอยถอย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
แจกอังเปา เอ้ย
You have defeated an enemy.
แจกอัง เปามา แจกดึงมาแจกดึงมาเอ้ยอย่างนั้น
An ally has been defeated.
ลาวิวลาวิวอย่าอันตินะเว้ย ลิง เอออย่างนั้นอย่างนั้น
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
One kill.
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน เฮ้ยเตียวเซียนแล้วเฮ้ย
An enemy has been defeated.
ได้วะ กูขอแล้วกันนะ อั่งเปา รอเลี้ยวอ่ะรอเลี้ยวได้ไหม เฮ้ยมันหาย ไปล่างไปช่วยซินดีกว่า
Pick your battles
ซินจะตาย
wisely.
ซิน โอ้ย
You have defeated an enemy.
นี่เจอกู วิ่งไวลิง นั่นแหละติเฮ้ยสตันสตันโอ้ยไม่ตาย เนี่ยป้อมกลางจะแตกแล้วเนี่ย
Oh man, that's the stuff!
เฮ้ยนั่นดาตี้แจกอังเปาเฮ้ยโดนลาช็อต
Onslaught.
ป้อมแตกป้อมแตก
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยนั่นแหละ
Just give up!
เออเออนี่ไง
Ultimate.
ทำดีแก๊สทำดี เออนั่นนะ แจกอังเปา เฮ้ยเลือดมันเพิ่มเลือดเพิ่มเอ้ย
Ultimate.
อย่างนี้สิวะ เออป้อม
Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยดาตี้ แจกอังเปา เฮ้ยมาสิมาสิ เออเอออย่างนั้นเอออย่างนั้น
Onslaught.
เอออย่างนั้น
Double kill.
เออใครได้วะ
Onslaught.
โอ้ไอ้เหี้ยซินว่ะ
Your team has destroyed a tower.
ดึงมา
Ace. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยโดนเฉย โอ้มันกด skill นั้น เอาป้อมไหมเอาป้อมไหม เอาป้อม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 
Victory!
โอเคชนะ มันก็ต้องกูสิแล้วสิวะ เอ็ม วี พี อ่ะ นี่ไง กดไลค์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  สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับชมคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ